วิชาพุทธประวัติชั้นตรีฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ปุริมกาล ปริเฉทที่สี่เสด็จออกบรรพชา ความเดิมตอนที่แล้วเบิกบานเล่าถึงช่วงวัยหนุ่มของเจ้าชายสิทธัตถะที่มีชีวิตแสนสุขสบายได้อภิเษกกับเจ้าหญิงยโสธราและทรงมีพระราชโอรสพระนามว่าราหุลกุมารเด็กๆฟังแล้วเกิดความสงสัยว่าเหตุใดเจ้าชายที่มีความสุขขนาดนี้จึงตัดสินพระทัยออกผนวด
พี่เบิกบานบอกว่าเจ้าชายสิทธัตถะออกผนวดเพราะได้ทรงทอดพระเนตรเห็นเทวทูตสี่แต่ยังไม่อธิบายเลยว่าเทวทูตสี่คืออะไร
นั่นสิครับ ต้นก็อยากรู้แล้วเนี่ย
เล่าเร็วๆสิคะพี่เบิกบาน
เล่าเลยเล่าเลยเล่าเลย
อุ๊ย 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 อืม อย่าดึงสิครับ
อ้าวอ้าวอ้าวพอแล้วอย่าไปดึงแขนพี่เบิกบานเขาอย่างนั้นสิเดี๋ยวก็พังกันพอดี
เฮ้ ขอโทษครับ
ขอโทษค่ะคุณครู
แฮ่ขอบคุณครับคุณครูที่ช่วยเบิกบานไว้ เอาละถ้าทุกคนอยากรู้ พี่เบิกบานจะพาไปชมพุทธกาลแบบเสมือนจริงล่ะนะ ไปกันเลย
ว้าวที่นี่ที่ไหนคะพี่เบิกบาน
นี่คือช่วงก่อนที่เจ้าชายจะออกผนวดครับ เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จอยู่ครองคารวาสจนถึงพระชนมายุ ยี่สิบเก้า ปี วันหนึ่งได้เสด็จประพาสอุทยานกับนายฉันนะ เทวดาจึงได้เนรมิตเทวทูตสี่คือคนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณะให้ปรากฏเบื้องหน้าพระพักตร์ตามลำดับ เมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นคนแก่ คนเจ็บ คนตาย ทรงเกิดความสังเวชสลดพระทัย และเมื่อทอดพระเนตรเห็นสมณะก็มีพระทัยน้อมไปในการออกบรรพชา พร้อมกับได้ทราบข่าวการประสูติพระโอรส ทำให้พระองค์ทรงเห็นว่าความแก่ ความเจ็บ และความตาย ล้วนเป็นผลสืบเนื่องมาจากการเกิด เป็นเหตุให้ตัดสินพระทัยเสด็จออกผนวดทันที พระองค์เสด็จออกผนวดตอนกลางคืน ทรงม้ากันทกะ มีนายฉันนะตามเสด็จไปถึงฝั่งแม่น้ำอโนมา รับสั่งให้นายฉันนะนำม้ากันทกะกลับคืนพระนคร ทรงตัดพระเมาลีด้วยพระขรรค์ครั้งเดียว เหลือพระเมาลียาวประมาณสององคุลี คติการพรหมได้น้อมนำบาตรและผ้ากาสาวพัสย้อมด้วยน้ำฝาดของต้นไม้ มีสีเหลืองหม่น เข้าไปถวายสำหรับนุ่งหนึ่งผืน ห่มหนึ่งผืน พระองค์ทรงครองผ้ากาสาวพัสนั้นแล้ว อธิษฐานเพศเป็นบรรพชิตณฝั่งแม่น้ำอโนมานั้น
ปุริมกาล ปริเฉทที่ห้า ตรัสรู้
พระมหาบุรุษครั้นผนวดแล้วเสด็จประทับแรมที่สวนมะม่วงแห่งหนึ่งชื่ออนุปิยะอัมพวันเขตอนุปิยะนิคมแคว้นมัลละราวเจ็ดวันหลังจากนั้นทรงออกแสวงหาความรู้ที่จะทำให้หลุดพ้นจากทุกข์เสด็จเดินทางไปพบปะสนทนากับนักบวชและคณาจารย์ต่างๆ จนถึงเมืองราชคฤห์แคว้นมคธพระเจ้าพิมพิสารผู้ครองแคว้นมคธเสด็จมาเข้าเฝ้า ตรัสถามถึงชาติสกุลแล้วได้ทรงเชื้อเชิญให้อยู่ด้วยกันที่แคว้นมคธโดยจะแบ่งสิริราชสมบัติให้ครอบครองส่วนหนึ่งพระองค์ทรงปฏิเสธและแสดงความประสงค์ว่าจะออกแสวงหาทางพ้นทุกข์ พระเจ้าพิมพิสารทรงอนุโมทนาและทูลขอปฏิญญาว่าถ้าตรัสรู้แล้วขอให้เสด็จมาเทศนาโปรดด้วย เมื่อทรงรับปฏิญญาจากพระเจ้าพิมพิสารแล้วพระองค์ได้เสด็จไปยังสำนักของอาลารดาบสกาลามโคตฝึกจิตจนสำเร็จสมาบัติเจ็ดแต่ทรงเห็นว่ายังไม่ใช่ทางพ้นทุกข์จึงทรงลาอาลารดาบสเสด็จไปศึกษากับอุทกดาบสรามบุตรจนสำเร็จสมาบัติแปด
โอ้โห ถ้างั้นตอนนี้พระองค์ก็ทรงตรัสรู้แล้วสิคะ
ยังจ้าถึงจะสำเร็จสมาบัติแปดแต่ก็ยังไม่ได้ตรัสรู้หรอกนะ
อ้าว แล้วพระองค์ทำยังไงต่อล่ะครับ
ทรงเห็นว่าแม้จะสำเร็จสมาบัติแปดก็ยังไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ที่ทำให้พ้นไปจากการเกิดแก่เจ็บตายจึงทรงลาอุทกดาบสเสด็จจาริกไปแสวงหาทางพ้นทุกข์ลำพังพระองค์เองเมื่อเสด็จถึงตำบลอุรุเวลาเสนานิคมทอดพระเนตรเห็นพื้นที่ร่มรื่นแนวป่าเขียวสดใสเป็นที่เบิกบานพระทัยมีแม่น้ำไหลผ่านน้ำใสสะอาดอยู่ใกล้หมู่บ้านเที่ยวภิกขาจารสะดวกเหมาะแก่การบำเพ็ญเพียรจึงตัดสินพระทัยประทับอยู่ณสถานที่นั้น
เอ แล้วทรงตรัสรู้ได้ยังไงกันนะ
ก็ต้องติดตามตอนต่อไปตอนนี้พี่เบิกบานขอพักไปชาร์จแบตก่อนละไปละครับชวบ
อ้าว
พี่เบิกบานหนีไปแล้วอ่ะ
กลับมาก่อนค่ะพี่เบิกบาน ยังเล่าไม่จบเลย
<laughs>